ก็สวัสดีข่อยพี่น้องตังไลนะคะ วันนี้ก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะ หลังจากกลับจากเมืองยองเนาะช่วงนี้ก็
สวัสดีขอย
ออก ออกงานบ่อยนะคะ เนี่ยใส่ชุดไว้นะคะ เพราะว่าจะไปงานบวชที่เมืองเพียกนะคะ ก็ อ่า ช่วงนี้ก็ <laughs> เดินทางบ่อยมากนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคลิปเนาะเดินทางบ่อยแต่ว่า
เดี๋ยววันหลังวันหลังจะมีคลิปให้บ่อยๆ
เออ <laughs> วันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนจะไป
อืมอืม อืมนั่นก็ใคร
ทำคลิปที่ไหนก็ค่อยว่า ไปอ่ะ
ในอ่ะเขาอีกซุ้มมุมสังกันนะสัง
เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองอยู่นะคะ
เข้าไปเมื่องานโบสถ์นะ คุยกันกันเมื่องานโบสถ์ก็ได้
เรื่องงานบวชไล่น้ำเดียวเนาะ ตอนนี้เราก็จะไปรับเพื่อนเจ๊หอมนั่นเองนะคะสาว เปิดแต่ว่าทำไมอ่ะ
เอ้าอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่ไป ก็
เลี้ยวไปเลี้ยวแต่ก็นำเลี้ยวไปเนี่ยนะ
เออ
กูก็งงอยู่นะมันขึ้นมาถึงเขารู้อะเนาะอะไรวะก็เรารอให้เราเข้าอะมันก็ต้องเข้าก่อนเราสิอ่ะขับรถยังไงวะเนี่ย
งงเนาะ
เหมือนตุ๊กปีชิกไหมแม่
<laughs> ขับรถไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
ก็ตอนนี้เช้าเช้าประมาณแปดโมงกว่าๆประมาณนะคะรถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะถ้าแบบตอนกลางวันหรือตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหรถท่าขี้เหล็กนี่คือแบบ ติดแบบสุดยอดเหมือนติดติดกรุงรถติดกรุงเทพเลยอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าออกไปไหนเนี่ยต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปเป็นดีที่สุดนะคะที่ท่าขี้เหล็กเนาะตอนนี้รถเยอะมากเลยนะคะ งั้นเราก็ไปดูเส้นทางเส้นทางก็ดูบ่อยแล้วนะคะเพราะว่าเชียงตุงก็ไปเมืองยองก็ไป
ดูบ่อยก็เขาอาจจะอยากดูก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหมคะ ดูบ่อยก็อาจจะอยากดูก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุ้นชินกับถนนที่จะไปนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาเดินทางไปกับเราไงเหมือนคล้ายๆอย่างเงี้ย
เอ อก็จะให้ไปดูถนนนิดๆนะคะก็ตอนนี้ก็ จะใกล้ถึง บ้านเพื่อนเจ้าหอมแล้วนะคะ สาวเมืองเพียกนะคะ ตอนนี้รับสาวๆขึ้นรถมาแล้วนะคะสาวๆเมืองเพียกนะคะคนหนึ่งชื่อ เอออีสังเหรอ
เออ รู้จักกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ อันนี้คำโนคำนนนี่ยังเหรอ
เอาแล้ว อย่าง
<laughs> เพราะว่าไม่ได้เจอกันจันชื่อชื่อจันคำนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานไงก็เลย
จันคาม ใส่แล้ว
จำชื่อไม่ได้อันนี้คือเจ้าหอม
ลืมชื่อ อันนี้นี่คง
นี่
<laughs> ไม่ใกล้เกินไม่น่าไป อันนี้คงจำได้อยู่นะ
จำได้เลยเราก็จะเดินทางไปสี่คนนะคะก็จะออกไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะออกจากท่าขี้เหล็กไปนะคะไปสู่ในงานบวชนะคะไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายเยอะไหมเนาะเพราะว่าตรงนู้นมันมีแต่ดนตรี อะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามเก็บ คลิปไปให้นะคะ เดี๋ยวเนี่ยนักร้องเราจะไปร้องเพลงก็เดี๋ยวเราจะไปถ่าย <laughs> จะไปถ่ายให้ดูนะคะ ไปเลย
เสียงก็ไม่ดีเลย
เราก็แวะซื้อชาเย็นนะคะ
เออ
เนี่ย แก้วใหญ่มาก แก้วละสิบบาทเองนะคะ ที่แม่ฮงเนาะก็อร่อย อร่อยไหมคะ
นี่เขาจ้างเรารีวิวหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้จ้างรีวิว
อืม
<laughs> รีวิวให้เขา เดี๋ยวสปอนเซอร์ก็มานะ <laughs> เดี๋ยวสปอนเซอร์ก็เข้าแล้ว
รีวิว ค่ะ
อืม อร่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อเขาทำเป็นแบบโบราณต้มเอานะคะ
หวานเนี่ย อ่ะ หวานคืออะไรที่สำคัญนะจีเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
เค็มคืออะไรที่สำคัญ
ตอนนี้ คนขับรถเราเราหายนะคะแวะ
เกลือคืออะไร
เขาลง
ขนมต้อง
ซื้ออะไรไม่รู้เนี่ย
เออสร้างข้างหลัง
ข้างหน้านะคะ
เอ้ยนี่ขึ้นโยนขึ้นบัวไปอย่างเดียวเลย เก่ามา
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงถนนเมืองพยากแล้วนะคะ
เก่ามา เรียนมันหามีแปดก็นี่ว่ะ อย่างทั้งข้างออฟฟิศใหม่นี่มาตัวเนี้ยมันมีสิบหกไงว่ะ
เข้าสู่เมืองพยาก
มันใส่กับจ้อกันมัน
นี่คนขับรถของเรา
จังใส่ซ้าย
มันพันเนี่ย
ผมมันตัวเดียวแค่แค่มันโยกไอ้ข้างแล้วแค่
อันนี้ก็คุยกันปุ๊จิตปุ๊จิตอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แต่อย่าง คุณมาเนี่ยวะ
ไม่ได้เจอกันมานาน
<laughs> ไม่ไม่ได้เจอกันนานเลยคุยกันเยอะหน่อยนะ
ที่จะคิดเลยใช่ไหม
<laughs> จะกลับบ้านแล้วรู้สึกดีใจใช่ไหม <laughs> จะกลับบ้านที่เมืองเพียงอะ
ดีใจก่อนว่าแค่คมวายลำว่าก็เขาเนี่ยอยู่กันหนึ่งใครก้อยเนี่ยเนี่ยมันมีไวไฟเลย
เคยไง
อ๋อเคยว่า
อ๋อ อยู่บ้านไม่ชินนะ
ไวไฟ
เพราะว่าอยู่
ไฟไฟมีไฟไม่รู้เนาะ
มันไม่มีไฟไม่มีไวไฟ
เออเพราะว่า
เออ
ไง
อ๋อ ไฟก็ไม่มีไวไฟก็ไม่มี
มันชินนะก็ลองอ่ะเคยที่นี่
ต้อง
ใครปอกที่ที่หน่อยว่ะ
ไปอันนี้
ก็คิดว่าเนี่ย่ก็เลยคุยป้องอยู่มันหนีมาใส่หน้าเนี่ยกะ
ใช เพราะว่า ต้องเปิดเน็ตส่วนตัวไง
กันมาที่เที่ยวไปแล้ว
ก็ต่างคนต่างก็ไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กกันทั้งหมด
ใครอยู่ดีนั่นน่ะเนาะมันมีอย่างเนาะ
ขนาดนั้นหัวหน้า
เนาะก็เลย
มันจะก็
เขาเนี่ย
ชินกับ
คีบอย่างนั้นนะ
ที่ท่าขี้เหล็กไปแล้วนะคะ
ถ้าสมมติเลยว่าที่นั้นมีไฟฟ้าของให้บอกมาว่านั่น
Wi-Fi ก็มีไฟก็มีอะไรประมาณเนี้ย
แต่ที่มัน
สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ
มันมันเห็นว่า ที่เพื่อนว่ามันเฮ็ดซองเปิดร้านน่ะมันสมัยอยู่
แต่ที่ที่บ้านหรือบ้านนอกอะไรเงี้ยก็
ไฟยังไม่ถึง
อยู่
ก็ไฟยังไม่
ไง
อยู่ที่นู่นใช่ไหมอยาก
ถึง Wi-Fi ก็
มี
เลยว่า
ไม่ม
มีเสามันอยู่แต่ว่ายังเขายังไม่ปล่อยมานั่นเออ
ขนาดใครใคีรก็อยู่ ไอ้จีนไอ้
อ๋อ
เตรียม
นั่นว่า
ยังไม่ปล่อยไฟ
เตรียม เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ
แค่เดือนค่าสองต้นสาม
แค่
แต่ไฟยัง
ต้นเนี่ย
ต้องปล่อยเออ
ไม่มา
อย่างเงิน
แค่ต้องปล่อย
อืม
พนักงาน
อย่างเดียว
แค่ปล่อย
มามา
ไม่ไม่
ไฟอย่าง
มาเนี่ย
ปล่อยไง
เดียวอ๋อ
มันมีแบบซุกซักการเมืองนั่นนะกะน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่าแล้วก็เลยไฟก็เลยยังไม่มานะคะ
เรากันเรียกก็เราจะเรียกก็เราแค่
เหลือทาง
สายสะพาน
หลานนั่นอีกแก้ว
เดี๋ยวตื่นแล้วยังมีเนาะกำลังมีมาใกล้
อะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงเมืองพยากแต่ <laughs> อันนี้หมู่บ้านชื่ออะไรไม่รู้มันก็อยู่เขตเมืองพยากอยู่นะคะ ก็งานก็โอ้โหเยอะมากนะคะ บอกว่ามีตั้งเจ็ดแปดงานเลย น่าจะเป็นงานบวชหมดเลยนะคะ นี่ก็ขายของ นางเอก นี่ของเราซูมเลย เดี๋ยวถ่ายเจ้าออมร้องเพลงนะคะ ตอนนี้ก็ เขาน่าจะรอรถอยู่นะคะอันเนี้ย แล้วก็ขายของ น้ำหนัง น้ำหนัง มันเหนียว มันมันเหนียว ก็มันเหนียวจะเรียกว่าเป็นไง รถเต็มเลยนะคะเนี่ย อ๋อ เหมือนที่ใช้ที่บ้านเลยที่พื้นเข่า อารมณ์หอมมะเนียวต้มเลยนะคะนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้างานมาคนเยอะเหมือนกัน ดนตรีไม่มีเนาะเราก็ อ่า คนเยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ออกมาจากงานหนึ่งงาน
ข้างหน้าข้างหลัง
อ่า เพราะว่าเราต้องไปตั้งห้างานนะ <laughs> เข้าห้างานนี่ท้องนี่แน่นเลยนะเนี่ย เข้าบ้านนี้ออกบ้านนู้นนะ ตอนนี้ก็มาอีกบ้านหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ติดติดกันเลยนะคะ ก็ มีแต่สาวๆเนาะ อันนี้หมู่บ้านอะไรนะ น้องเหมยก็ลืมไปแล้วนะคะ ว่าเป็นหมู่บ้านอะไรก็จะถ่ายให้ทุกๆงานนะคะ ก็งานละนิดงานละหน่อยก็พอแล้วนะคะ นี่นี่นะคะ งานก็ติดติดกันเลยเนี่ย โอ้โหแบบบ้านนู้น เออ อันนี้บ้านนู้นเนี่ย มันมันไม่ มันงานมันติดกันไงก็เลยถ่ายให้ดู <laughs> งานมันติดติดกันเลยเนี่ย อันนี้บ้านนี้ อันนี้แค่ข้ามรั้วไปก็อีกงานหนึ่งนะคะ โอ้โห งานเยอะมากนะคะ แล้วก็นั่งกินข้าวทุกงานนะคะ ก็กินกินงานละคำก็พอนะคะ ไม่งั้นมันอิ่มเกินนะคะ ตอนนี้ออกมางานที่สอง ตอนนี้เราก็จะไปงานที่สามต่อนะคะ เนี่ย แดด แดดสองเลย ไปต่องานที่สาม งานที่เมื่อกี้ที่เอาให้ดูหลังบ้านเนาะก็ไปต่อค่ะ ไปถึงงานที่ห้าก็ <laughs> ยืนยังเซแล้วนะคะ ไป โอ้เขานี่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 ต้องใช้อันนี้ งานนี้ถ่ายให้นิดๆเนาะเพราะว่าเสียงดังมากเลย มีสาวๆเยอะมากนะคะ แล้วก็
ไม่ชอบได้ดีมันเนอะกะ
อันนี้ก็ยังเหมือนอันนี้ก็
ตอนนี้เราจะเดินทางไปงานที่สี่แล้วนะคะ ออกจากงานที่สามดูหน้าแดงหมดแล้ว <laughs> แต่ละคนนะคะ ก็ ออกจากงาน งานที่สาม เข้าสู่งานที่สี่แล้วต่องานที่ห้าต่อนะคะ เนี่ย
ช่องอย่างนั้นเนี่ย
ไปไปงานที่สี่งานที่สี่เมาหรือยังสาวๆ <laughs> งานละแก้วสองแก้วโอ้โห
เริ่มเริ่มเริ่มอย่างนี้แล้วเริ่มอย่างนี้แล้ว
เออ ยังไม่ครบงานเลยอ่ะ เดี๋ยวไป
ไม่ได้ไม่ทำโอ้ยไม่ทำโอ้ย
ไปงานที่สี่
เสียงเริ่มดังแล้วนะ
เสียงดังขึ้นแล้ว
เสียงเริ่มดังแล้วนะ ลองไม่ออกแล้วเลย
นี่ก็คือวัดเลยนะเนี่ย สาวเมืองเพียกสวยๆทั้งนั้น อ่ะก็ได้ถึงงานแล้วเจอสาวๆเมืองเพียก นะคะก็ขอถ่ายให้นิดนึงนะคะ ก็ <laughs> งามๆทั้งนั้น อ่าอันนี้บ้านหลังที่สี่นะคะก็เสียงดังเกินไปนะคะก็ให้ดูกันแค่นี้นะเดี๋ยวไปหลังที่ห้าก็ใกล้ๆกันเองนะคะเนี่ย หลังนู้นเองเนี่ยใกล้ๆกัน ไปเข้าไป มาเจอเพื่อนอีกแล้วนะคะ
เจอกันสองสองครั้งเหรอสามครั้ง
รอบที่สาม
รอบที่สาม
บังเอิญเสียงเพลงก็ดังมากเลยนะคะก็ จะถ่ายให้นิดๆนะคะ
อย่าไปตั้งก็ตา ใจพี่ก็อย่าลืมเฮากันนะกลางคืนแจ้งมาก็อย่าลืม ไปไปแล้วก็ไป แล้วก็ไป หน่อยเฮาไปคนมาลอยลอยบ่ไปพนลำ ยิ้มใส่แล้วเกี่ยวกับมาเหลืองขึ้น ยิ้มใส่แล้วเกี่ยวกับมาเหลืองขึ้นขึ้นเป็นบึงมันใจ ใจเลยละใจเลยละไปเส ไปเสน้อง ไปเส ไปเสน้อง ใจถามใจแม่ถามใจแม่ มาเอาน้อง เมื่อไรละใจไรกันนะ เมื่อไรละใจไรกันนะในใจเลยก็มาใจไร วันนี้เลยลงมาจอมมึงของมาจอมเต็มก็แถวเฮินใจไปถ้ามีใจก็มาเป็นสีน้ำ
ตอนนี้นะคะน้องเหมยเขากำลังเดินทางไปงานที่ห้าอยู่นะคะ ก็จบงานที่ห้านี้นะคะ ก็ให้ดูกันแค่นี้เนาะร้อนมากเลย
อ่าตามุนตาเปียกันนะ
อยากอยากสวยเลย บอกว่า มาใจ TikTok อย่างเดียวนะยูทูบเลยนะเนี่ย กาเปียวเมืองนอกมันนะเนี่ย บอกว่าสาวๆเมืองเพียกไปถึงเมืองนอกเลยอย่างเงี้ย ก็จะเดินทางมางานตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันเองนะคะ เดี๋ยวก็จะขอล่ำลาแล้วปิดคลิปแล้วนะคะ สั้นๆเนาะ ก็จบกันที่งานงานที่ห้านี่เนาะเพราะว่าเพลงมันก็เยอะมากนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ น้องเหมยเอาลงให้ได้นะคะ เพราะว่าไม่เป็นไรติดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า น่าอยากให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ทำสวยอยู่ ร้อนมากเลย bye bye งานที่ห้าจบแล้ว จบงานที่ห้านี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะจะยังเซอยู่ไหมเนี่ย
เงินจันทร์
มาเลย ไม่มีไฟเนาะไม่มีไฟก็เลยต้องต้องเอ่อ อะไรอะ
มันดูสาหอเนี่ย
โนโนโนจากอะเนาะบ่ไฟมีเนาะไม่มีไฟนะคะก็เลยแบบต้องเอาแบบ เนี่ย ต้องต้องต้องอ่าใช้ไฟอันนี้เอานะคะใช้น้ำมัน สตาร์ทเครื่องเอานะคะก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเนี่ยงานข้างหลังนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะก่อนจะลาคลิปก็มาเจอสาวๆ สาวอันนี้บ้านใดก่อนคำนวณเขาเรื่องมาป่าสร้างก่อน
สาวปะซักก็
โอ้ยเจอสาวป่าสร้างนะคะก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันหมดเนี่ยเจอ ก็มาแวะใกล้ๆที่จะเข้าห้องน้ำนะก็เลยเจอสาวป่าสร้างเลยอ่ะไม่กล้าทักเลย <laughs> ดูก็จบแล้วไม่ถามชื่อนะ เออดูให้ทุกทุกคนนะ อ๋อมันจากข้ามค่ะ มันป่าสร้างนะคะบ๊ายบายจริงๆแล้ว